เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ก็คือ เขาเรียกว่า ช็อตเด็ดละคนมาลุมกันตรงนี้ละ นี่คือชิงที่หนึ่งใช่ไหม6 ตัว ของเสียงทองนะ คะแนนเท่ากัน6 ตัวชิงที่หนึ่งแล้วก็มีนกตัวหนึ่งชื่อวายุเป็นของแขกรับเชิญเราด้วย เสียเค ทีมงานหล่อลือลั่นนั่นเองเข้าชิงด้วยตัวที่สอง เมื่อกี้ผมก็แอบเชียร์มาอยู่ร้องดีสนุก เรียกว่าชิงไหวชิงพริบชิงจังหวะชิงดวงกันเลยฮะตอนนี้
นะครับขันวอหมู่ตอนนี้นะครับขันวอ
เข้าไข่โป้งโป้งมานี่ก็เตรียมตัวรับตังค์วันนี้ที่หนึ่ง100,000
ใช้เวลา 3 นาที
บาทนะ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบจริงๆ ขอให้เสียเคได้เหอะแล้วก็เสียเคก็เอาเงินไปฉลอง แล้วกูก็จะไปฉลองเขาด้วยหยอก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 ให้คนอื่นได้บ้างไอ้เหี้ย
อย่าลืมกูนะ
เตรียมตัวนะเพื่อนๆคือวินาทีนี้คือชิงจังหวะกันจริงๆตัวไหนเข้านี่รอโหกันเลยนะคอยดูนะบรรยากาศเป็นยังไงคอยดู
เอาจริงครับคราวนี้เอาจริงแล้ว
เขาดูทีละตัวใช่ไหม
ตัวไหนก่อนไม่ได้เข้า ไม่ได้ทางนี้ไม่ได้เอา
ร้องอยู่
ก็ดูทีเดียวหกตัวเลยเหรอพี่ แต่อาการนกเคมันดีนะ ก็ดูตัวไหนก่อนพี่แบงค์
ก็ ว้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใจเย็นๆใจเย็นๆ ว้ายตัวแรกเปิดมาแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับ ตัวขวามือสุดของท่านผู้ชมนะ
ในนี้มันจะฟังชัดเจนมาก
ใช่
เพราะไม่ต้องมีเสียงอื่น
เสียงหายใจยังไม่ค่อยได้ยินเลยตอนนี้
ของแท้เลย
วายวายุวายุ
ตัวไหนครับ
ตัวที่สอง
ปีกินซีปีกินซี
วายวาย ตัว อุ้ยอุ้ยเบลเบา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  ตัวไหนวะ
ตัวที่สอง
ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
วายตัวแรก วายุ ดึงมาดิลูก
ไปกินแล้ว ไม่ มีหนึ่งสองสาม
ตัวแรกก็มาว่ะ เอ้ยฝั่งนู้นก็มาว่ะหัวลาวท้ายลาวว่ะ
โอ้ย
อือหือ ตัวที่สองก็ร้องดี วาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ร้องดี วาย วายุไม่ออกเว้ย วายุมาแค่ดอกวาย วายอยู่นี่อยู่นี่ วาย โอ้ย บุย วายุ กูว่านะ หัวลาวท้ายลาว ตอนเนี้ย วายุ แล้วก็ตัวนู้นตัวที่สอง วาย โอ้เห็นไหมโดนกูว่าที่หนึ่งซ้ายสุดใช่ ใช่ไหมนะนะ ที่สองก็ดี แต่ว่ามันร้องหันมาฝั่งนี้ซะเยอะเลยไง ฝั่งเนี้ยได้
ครับ ครับเบอร์161ครับร้องประทับใจมากครับ
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
โฆษกครับร้องดีมากโฆษกไม่เห็นเสียดายมากเลยนะครับครบเครื่องครับนี่แหละคือเจตนาของรองปี๊บก็อยากให้ท่านได้เห็นว่านกที่ได้1 ใน 5 หรือ 1 ใน 10นะครับเขาร้องกันยังไงนะครับเราไม่มี
โอ้สุดยอดเพื่อน มิตรภาพติดปีก